ราศีใด จะมี คน หูมาลุมมาตุ้ม มาอุปถัมภ์ มาแบบว่าให้ความช่วยเหลือแบบว่า เฮ้ย ทุกทิศทุกทางอะ จะเกี่ยวข้องกับคน ราศีนี้สามราศีนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับคนผู้คน จะหลั่งไหลเข้ามาสนับสนุนน่ะ เฮ้ยทำอะไรก็แบบ สมมุติเนาะ ทำขนมก็ขายดี ไม่คิดจะขายก็ขายได้ ขายงงๆก็ขายได้อะ จะมีผู้คนหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศมาให้การสนับสนุนคุณนะคะอยากรู้หรือยังล่ะว่าราศีอะไรนะคะฟังให้ดีนะราศีสามราศีต่อไปนี้นะคะคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้คนจำนวนมากเลยจากในประเทศและต่างประเทศจากโอ้โหหมดเลยไม่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์อะไรทั้งสิ้นนะคะจะเป็นผู้คนอะแบบเยอะมากอะแต่คุณต้องไปให้ถูกทางนะไปถูกช่องนะคนจะหลั่งไหลจนคุณงงอะว่าเฮ้ยอะไรวะอยู่ๆมีคนมาสมัครเป็นทีมงานสามสิบคนอย่างเงี้ยอยู่ๆไม่เคยมีทีมงานก็กลับมามีทีมแล้วผู้คนก็มาซื้อมาซื้อมาซื้อแต่ของคุณ เพราะมันเป็นเกณฑ์ดวงดาวย้าย แล้ว ผู้หญิงจะให้การสนับสนุนคุณในเดือนกันยายนเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกับผู้คนโดยเฉพาะราศีนั้นก็คือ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  ตุล ธนู มิถุนเอ้ากรี๊ดนะคะ ก็คือราศีตุลราศีธนูราศีมิถุนนะคะหรือมิถุนายนใช่ไหมมิถุนใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะสามราศีนี้นะคะคุณคะเตรียมปังปุริเย่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีผู้ชายมาเปย์ถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็จะเปย์หนักมากนะคะก็คือจะมีคนให้การสนับสนุนแบบ เยอะมาก